สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพอแอดมินบุญธรรม นำโชคนะครับในวันที่ 31 มกราคม 2565 นะครับเมื่อแอดมินจะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขโชคลาภกับคุณตายุทธเนาะครับเนาะว่าคุณตายุทธเพิ่นจะให้แนวทางเลขตัวใดในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเนาะครับเนาะเพื่อตัวเลขของคุณตายุทธอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะครับท่านผู้ชม ก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรม นำโชคนะไม่เด้อครับเด้อโดยการกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะผู้ใดยังบ่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้นำเด้อครับเด้อครับท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้นำกันเนาะครับเนาะ
กั้นใจเฮ็ดซื่อหรอก
อ้อ
ไปไม่ผมว่าไปไม่ให้มันยากเลยจะหยุด
ไม่ตลับเม็ดคือแน่นอนแท้อาว
จำกินโนสร้าง
โอ้
ดึงขึ้นดึงขึ้น
เนาะ
ดึงไปผุด
ตลับเม็ดจำเป็นพี่น้องเพิ่นว่าเอาฝากพี่ฝากน้องโค้งสุดท้ายจะคนสิเอาให้ตอนใดแล้วเฮ็ดกระท่อมแล้วเพิ่นบอกเฮ็ดจังใด
กันนะตัวเก่าอันละแก่แหกก็ออกคือเก่า
ค่ะ
เก่าอันละก็ไปซื้อไว้มันสิเต็ม
โอ้ยหัวหล่อมือเลย
เฝ้าไปซื้อไว้บ่
อื่นตัวแต่ว่าบ่บอก บอกทราบแต่ว่าบอกกล้าบอกก่อนแต่ว่า
บอก
แม่นบ่
บอกจ้าเพิ่นว่าเล่นโตบอก
มาเรียนตูเป็นพ่อนซักเพนว่าจักสิเอาจังไหน
พรศักดิ์ส่องแสงให้เพิ่นไปแล้วเด้ออย่าว่าพรศักดิ์ต่อ
เรียนตูแท้ บอกซาแต่เพนว่า บอกก่อนเพราะว่าบอกก่อน
พี่น้อง อ่ะมัน
จักสิเอาอันไหนดี
ค่ะ พี่น้องว่าโอ้ยเลขสูตรแต่ยุทธโค้งสุดท้ายเจตัง
ยืนยันแล้ว
นะคะเมื่อนี้
ยืนยันนั่งยันตัวเดิมหมดยุทธ
ตัวเดียว
ตัวเดิม
ไม่
สองห้าแปดเป็นบ่ครับ
สองห้าแปด
สองห้าแปดนาะครับเนาะ
บ่บ่บ่ฝันอีกไม่บ่มึงเมื่อคืนเนี่ยบ่ฝันอีกไม่บ่
ว่าที่มาถามความฝันเด้ ตัวเลขอันสองหาแปดก็ให้มาแล้วคือว่าฝันอยู่เว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
บ่ฝันว่ะ บ่ฝันบ่ฝัน
ฮะ
ฝันแต่มือนั่นละ
ก็ฝันแต่มือนั่นแหล้วบ่ท่านได้ฟังอยู่แหม่ค่ะ
ว่านี่
เว้าให้ฟังแหน่
งูสองตัวนะ
ฮะ
งูเห็นงูลูกมันสองตัวเฮี้ยงกันอยู่
ค่ะ
ตัวแม่มันเป็นยกข้อเรียวค้อนตีหัวมัน
เอาเอา ไปกินข้าวเย็นก่อน
ค่ะ กินซะก่อนกาแฟนั่นจะฝ้าวตอกไหล
มันก็สองหาท่อนตัวว่ะ
มันบ่ได้ยินมันตอกนั่น
เห็นงูเป็นสองหาตายุทธว่าเพิ่นตีความฝันเป็นสองหา
บ่ฝันว่า หัวกะหาเนาะสองตัวมันซ้ำกันก็จะว่าสองอ่ะ
โอ้สองตัวมันทำกัน ไปแม่ไปดัน
ต้องมัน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 ต้องวัดเว้นนี่เจาะหน้าเจาะหลังก็ดีละ
ดันดัน
บ่งามเลยไม่ไม่ไม่
ทำไมวัดบอกคือตลับเม็ด
ไม่จัดสามนี่
โอ้ยเดี๋ยวให้เพิ่นตีจักหน่อยสักก่อนจากให้เพิ่นเว้าจักหาหน้าที่พี่น้อง
ฟอดได้ตีหัวมันหน้าตัวแมน
ผู้ใดตีเจ้าตีหัวเลยตี
เออ
ในความฝันน่ะ
ในความฝัน
ค่ะ
หัวมันก็เป็นหานตัวขึ้นอยู่
พี่ฝ้าวตีแล้วมันสิดัง
โอ้ย
ไม่มันแห้งดังอยู่ด้วยเนี่ย คุยน้ำสะกอนจะเข้าเนี่ย
เท่านั้นน่ะเนาะตีสองหา
โอ้สรุปว่าเจ้าฝันเห็นงูสองตัว
เออก็ฝันเห็น
ก็เลยตีเป็นสองหา
มันงูมันซ้ำกันสองตัวเฮี้ยงกันอยู่ลูกมันนั่น
บัดนี้ ค่ะ
ก็เลยตีเป็นสองบ่ครับแบบนั้น
ตีเป็นสองตัวงู มันสองตัว
บ่เปลี่ยนแปลงเนาะตีความฝันนี่เนาะ
เออมันมันคนละละตีเด้อล่ะ
ครับ
ตีหัวมันหัวก็หาโทนตัว
อันตะยุดงูนี่เขาเจ้าตีเป็นสองเบิดบ่
เดี๋ยวแล้วแต่ละตีไผละตีมันเด้หลังคนกับเป็นเจ็ดก็มีเด้
ครับ
นั่นละบางคนนั่นแอดเจตังว่าเขาเจ้าว่าเจ็ดไหมก็เลยถามมึง
เป็นเจ็ด เออหลังคนก็ว่าเจ็ดละตีไผก็ต่างหาก
โอ้ค่ะพี่น้อง
มันช่วงนั้น
อืม
ตั้งนี้ฝันเห็นพระจังเป็นเจ็ด
โอ้
เห็นพระย่าปอเวทย่าปอสักย่ายังเป็นเจ็ดโหลดมันบ่ฝันเห็นพระจะเกิดอะไรเจ็ดบ่มีหรอกแต่ไปซื้อใส่
ค่ะ โอ้คุณเจ้าฝันเห็นงูนี่เจ้าสิตีเป็นสองคันฝันเห็นยาคูเจ้าสิตีเป็นเจ็ด
อืมปีนี้ล่ะกันฝันเห็นพระเจ็ดมีไว้ล่ะ
ไปกันบอกกับลุงแดงจัดระบอก
ยังหัวทันได้พอ
<laughs> ยังไม่เจอกันเนี่ย
แดงมาต้นนั้นเนาะ
งวด งวดนี้เลขสูตรสองหาแปดเนาะค่ะ
สองห้าแปด
วันนี้อ่าความฝันก็เห็นงูสองตัว
เออก็สองหา
ก็มีเลขสอง
เออ
สองหาตรงกับเลขสูตรยังวะ
เออก็ตรงกับเลขสูตร
แม่นบ่เอา ค่ะ
เปิ้นแดงก็มักสองนี่
ถามเพิ่นละไปลุงแดงเพิ่นมักตัวใด
เออเลย สองสอง
เพิ่นมักสองบ่เพิ่นได้เลขมาแต่ไส
อืมตัวนี้ซื้อ ความฝันโตละ
บ่เพิ่นถึงอยู่บ่งวดที่แล้วค่ะ
มักสอง ผมก็ตือกันเนาะ
บ่
เพิ่นมอยถือเรียกซุ่มบอกเลข
อืม ซุมบอกเลขว่าให้ถือให้ซุมบ่บอกให้ซื้อเอาแม่นบ่
สิวหน้าสิวหลังอย่างเงี้ย
ค่ะ ท่านผู้ชมแสดงว่าตายุทธเพิ่นฝันเห็นงูสองตัวเพิ่นตีเป็นเลขสอง
โอ้ เอ อ สองหา
ลัทธิตายุทธเพิ่นว่าเลขสองผู้อื่นอาจจะตีเป็นเลขเจ็ดกะแล้วแต่เขา
เออ แม่น แล้วแต่
ค่ะ
ตรงนั้นออกก็สิว่าให้ฟัง
อันคนนั้นแหมอันที่ว่าฝันเห็นเจ้านั่นเพิ่นอันนั้นอยู่บ่เอา
เอสัน
ตอกก็หยิบพร้อม พร้อมไปซื้อนะทวนกันอยู่เดือนหมอเลขมือเลขออกจังไป บอกเพิ่นไปรถผู้แดงเขาเขาก็สิซื้อตัวเนี้ยซื้อเลขสูตรนี่ละ
อันพ่อใหญ่ซ้ำนั่นน่ะ
เออนี่ละ
โอ้เพิ่นก็สิเอาคือกัน
แต่จักเขาสิซื้อตัวไหนจักสิซื้อสอง
ครับ สองหาหรือหาแปดแมันบ่ครับ
สองหาหรือสองแปดน่ะสิซื้อเด้นี่
ครับ สองแปดนั่นเนาะครับเนาะ
เพิ่นว่า
เออเออนี่นะ
นี่สองหาสองแปดหาแปดเนาะครับเนาะ
หรือสองเจ็ดแน่นะเขาสิซื้อขึ้นซื้อลงแน่นะเป็นช่วงนั้น
โอ้เจ็ด เจ็ดมาแต่ไสอ๋อซื้อขึ้นซื้อลง
หางเพิ่นหางเพิ่นเพิ่นสิกันไว้
กันไว้
เราฝันบ่
นะ จังบ้าผมบ่ได้ถามเพิ่น
บ่ปกติเจ้าว่าอั่นคันเลขเจ้าจะเกี่ยวกับเราฝันหันหนีสินะ
คันตามรักเขาก็สิฝันดีตัวเขาจังชวนเนาะ
โอ้ยแสดงว่าพ่อใหญ่สาม
ถามว่า
ชวน
ฝันบ่เนี่ย
ชวนไปซื้อแม่บ่ล่ะชวนแปะ
ครับ ถ้าบ่ฝันเกี่ยวบ่ส่วนนี่สิ
ยับเป้าก็เลยบอกยับเป้าเมื่อเรียกของเขาจังเลยหุ่นก็เลยบอกเพิ่น
พอถามแล้วแน่ว่าเราฝันบ่
ครับ
ก็บ่ได้ถาม
แต่ว่าเราเป็นคนส่วนตายุดแม่นบ่
ชวนเออว่าไปกับผู้หญิงแดงแล้วเพิ่นถามในรถผู้หญิงแดงจอดมื้อนั้น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เพิ่นว่าสิพากันไปซื้อเลขเพิ่นว่าบ่แม่น
เอามืออื่นเนี่ยเนาะครับเนาะแสดงว่ามืออื่นเท่านั้นแหล้ว
ยืน
ครับ
เลขสูตรแต่ยุดสองหาแปดพี่น้องตรงกับฝันเห็นงูแม่น
สองห้าแปด
ตีความฝันฝันเห็นงูเป็นสองหาหาสอง
บ่อ่ะ
เออก็นั่นล่ะ
ครับ
เท่านั้นนี่ล่ะบ่ได้ไปหลายคือเลขเขียนใหม่ที่ยังเรียกจานอยู่มันสามตัวได้ซื้อไป
ครับ ตัดเสือหกหางนี่เนาะครับเนาะ
เอาหกหาง
แต่ยุดเน้นตัวใดก็เน้นให้ท่านผู้ชมมันคู่ใดก็เน้นๆน่ะ เน้นเน้น
เน้นเน้นเลขมักแต่จะ
เลขมากเจ้าไหม
โอ้ เรียก
เอาแบบคู่
ที่เจ้า
มากบ่
เดียว
ที่ซื้อนะ ที่เจ้าที่ซื้อ
คู่เดียวโดดโดดๆ
ที่ซื้อก็ ที่ซื้อสองห้าสองแปดนี่ละ
โอ
สองหากับสองแปด
้
เออ
สองห้าสองแปด
กาหาแปดก็
กันกันไว้จักหน่อย
กันจอดแน่แม่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
หาแปดเนาะ
ครับ
กับบนล่างคูณไว้ได้แม่
อืม อย่าลืมหมดดิ
เกิด
เพิ่นเคยผ่านเด้เพิ่นเลยบอกงูไว้
มันมันมันที่ส่งนั่นนะ
สามโตเฮ็ดจะได้ก็สามโตเนี่ย
สามตัวก็ตดไว้ก่อน
ครับ
ยิ่งตรงตดไว้
ครับ
ตามสูตรนี่ละสองห้าแปด
ครับ
ค่ะ
ตดติ่งสาร้อยคูณร้อยสามแมวล่ะ
ครับครับ
นอกนั้นก็สับ
นี่กำไรเลยแม่นบ่ครับ
สลับเอาคำตรงเป๊ะกับจังพ่นตัว
จังมันเสือกลังลิงคือวานบ่
เลข เลขเฮ้านี่มันใจบนหรือล่างเขาเจ้าถาม
ไป
ในส่วนตู่ไหม
แต่ว่ามันมั่นใจทุกงวดนะเนาะ
บนหรือล่างเขาเจ้าถามว่ามันใจ
ครับ ส่วนมากออกบนคือล่างใช่ไหมครับ
จะอยู่แต่มักล่าง
บ่ส่วนมากมันออกบุญนี่
ออกบนเนาะครับเนาะเด็กสูตรเนาะ
เออ
อืม แต่ให้กันไว้คือเก่าแมันบ่ค่ะ
กันไว้งานกระบนล่างเนี่ยออกเนาะ
ครับ เขาทั้งบนทั้งล่างครับ
ทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
เจ้าบ่ได้มาเอาบ่เอ้ย
บ่ได้มาเด้งวดที่แล้วงวดนี้ก็มาเอา
นี่ก็เลยเสียใจแล้วว่า
มีแต่บุญธรรมมา
มี มีแต่พ่อน้อมฟันธงให้อยุไปเจอพ่อน้อมก็เลยฟันธงให้ก็ให้เพิ่นอันนั้นเว้าให้แต่ว่าก็
เออ เออก็ต้อง
บ่เป็นหยัง
เออ
ซ่องเดียวกันนี่ละเบิ่งน้ำกัน
เออก็ว่าเป็นหยังเออก็
ถึกน้ำกันเนาะ
อ่าสรุสรุปก็คือความฝันกับเลขสูตรตรงกันเนาะตายุทธเนาะ
โชคมันหมาน พี่น้อง
เอออันนั้นละ
มีสองหาหาสองติดนำกับเลขสูตร
เท่านั้นละ
ครับ
บ่ได้ไปหลายตัวเนาะ
ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางของคุณตายุทธเนาะครับเนาะสำหรับเลขสูตรหวยคำนวณของคุณตายุทธนะครับ คุณตายุทธเพิ่นก็คำนวณมาได้ตัวเลข 258นะครับ258สำหรับเลขความฝันของคุณตายุทธเนาะครับเนาะคุณตายุทธเพิ่นก็ตีความฝันได้เป็นตัวเลข 25 และ 52นะครับ2552 นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะย้ำตัวเลขของคุณตายุทธให้ท่านผู้ชมฟังอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะ258 และ 252 นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบตัวเลขของคุณตายุทธก็ไว้เป็นแนวทางเด้อครับเด้อเพื่อมันเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์2565 นะครับแอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อการลงทุนก็มีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะครับเนาะก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเด้อครับเด้อครับท่านผู้ชมแอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับ ที่เขามารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญ โชคดีตลอดปีและตลอดไป ขอให้โชคโชคมันมันๆกันทุกคนเด้อครับ เด้อสวัสดีครับ